น้องหมูเด้งน่ารักไม่เบา ตัวกลมดิ๊กดิ๊กรักทุกคนทุกเช้า ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวโอชลบุรี ใครมาก็ต้องเจอ ขึ้นชื่อก็ดี น้องหมูเด้งเต้นเก่งสุดแสน ใครเห็นก็ต้องแชร์ ความน่ารักแผ่วไป เดินมาใกล้ๆ แล้วเธอจะรู้สึก ดังดึงดึง ไปด้วยกันให้สนุก น้องหมูเด้ง เด้ง เด้ง ดึงดึง เต้นมันสุดแซ่บไม่หยุดสนุกจริง คนมาเที่ยวต่างหันมาดู น้องหมูเด้งก็แสนจะ cute น้องหมูเด้งน่ารักทุกท่า เด้งไปทางซ้ายแล้วก็เด้งขวา ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างก็หามาเจอน้องหมูเด้ง ความสุขเข้ามา น้องหมูเด้งเต้นเก่งสุดแสน ใครเห็นก็ต้องแชร์ ความน่ารักแผ่วไป เดินมาใกล้ๆ แล้วเธอจะรู้สึก ดังดึงดึง ไปด้วยกันให้สนุก น้องหมูเด้ง เด้ง เด้ง ดึงดึง เต้นมันสุดแซ่บไม่หยุดสนุกจริง คนมาเที่ยวต่างหันมาดู น้องหมูเด้งก็แสนจะ cute น้องหมูเด้งเต้นเก่งสุดแสน ใครเห็นก็ต้องแชร์ ความน่ารักแผ่วไป เดินมาใกล้ๆ แล้วเธอจะรู้สึก ดังดึงดึงดึง ไปด้วยกันให้สนุก น้องหมูเด้ง เด้ง เด้ง ดึงดึง เต้นมันสุดแซ่บไม่หยุดสนุกจริง คนมาเที่ยวต่างหันมาดู น้องหมูเด้งก็แสนจะ cute น้องหมูเด้ง เด้งให้มั่นใจ น้องหมูเด้งพร้อม ทุกคนมาใกล้ ที่เขาเขียวแหล่งรวมความสดใส มาดูได้เลย เด้งทุกวันไม่มีไกล น้องหมูเด้ง เด้ง เด้ง ดึงดึง เต้นมันสุดแซ่บไม่หยุดสนุกจริง คนมาเที่ยวต่างหันมาดู น้องหมูเด้งก็แสนจะ cute น้องหมูเด้งที่สุดในชลบุรี ใครมาเจอต่างก็บอกว่า happy ทุกวันมาเจอได้สวนสัตว์เปิดเขาเขียว หมูเด้ง น้องหมูเด้งพร้อมเจอเสมอ ที่สุดในชลบุรี ใครมาเจอต่างก็บอกว่า happy ทุกวันมาเจอได้ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว หมูเด้งน้องหมูเด้งพร้อมเจอเสมอ น้องหมูเด้ง เด้ง เด้ง ดึงดึง เต้นมันสุดแซ่บไม่หยุดสนุกจริง คนมาเที่ยวต่างหันมาดู น้องหมูเด้งก็แสนจะ cute